ดีค่ะ สวัสดีทุกคน โอ้โห ทุกคนมาเร็วมากเลยค่ะ <laughs> น่ารักจังเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ มากเลยคิดถึงกันอยู่ใช่ไหมคะ
มา
มาค่ะนะคะ ใครที่ต้องการนะคะ รวมหนี้ปิดหนี้ก่อนสิ้นปีนะคะไม่ต้องหอบหนี้ข้ามปีไปด้วยก็เชิญนะคะ ช่องนี้ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาช่วยทุกคนนะคะ วางแผนปรึกษานะคะ รวมภาระต่างๆนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราจ่ายดอกเบี้ยต่ำลงเนาะ เมื่อดอกเบี้ยต่ำลงนะคะ ค่างวดก็ถูกลงนั่นแปลว่าเราจะมีเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้น ท่านใดที่กำลังกังวลอยู่นะคะ ว่าเฮ้ยเนี่ยคือค้างบัตรเครดิตเนาะ ค้างสินเชื่อต่างๆนะ จ่ายขั้นต่ำแล้วก็ยังไม่หมดสักทีนึงนะ แล้วรู้สึกกังวลมากๆเลยนะคะ ก็สามารถนะคะจะทักมาคุยมาสอบถามกับโค้ชได้เลยนะว่าโค้ชขาตอนนี้หนูเครียดจังเลยกังวลจังเลย หนูจะแก้ไขปัญหายังไงดีทำยังไงหนูถึงจะมีเงินดูแลครอบครัวนะคะทำยังไงหนูถึงจะมีเงินเก็บเงินออม ก็สามารถมาเจอกันที่ไลฟ์นี้นะคะ